สวัสดีครับ พบกับรายการ Marketing Idea กับผมออูคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นถึงผู้บริหารสาวสุดสวยเก่งนะครับ มากความสามารถสุดๆ วันนี้เขาจะมาสัมภาษณ์เรื่องของ Sales Engineer เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า Sales Engineer คืออะไร แล้วก็จะมีการ train ยังไงทำให้คนที่ถูก train กลายเป็นนักขายมือทอง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับอาจารย์สาวสุดสวยที่สอนเกี่ยวกับ Sales Engineer เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคืออะไร สวัสดีครับอาจารย์ปู
สวัสดีค่ะอาจารย์โอ
อาจารย์ดูสดใสสวยมากนะครับ ตัวจริงนี่หน้าใสกิ๊กเนี่ยนะครับ
ขอบคุณมาก
ผมเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ได้อาจารย์มาร่วมรายการอาจารย์รู้สึกยังไงครับ ที่ได้ออกรายการนี้
ก็ดีใจมากนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์อู๋ด้วยค่ะ ที่ให้เกียรติอาจารย์ปูมานั่งสัมภาษณ์วันนี้แล้วก็มาถึงที่ออฟฟิศ SalesMove ของเราเลยค่ะ
เห็นอาจารย์บอกว่า Sales Move Sales Move นี่คืออะไรครับ
SalesMove นะคะก็เป็นสถาบันที่สอน Sales Engineer แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ คือเราเน้นไปโดยเฉพาะ Sales Engineer เลยค่ะ
โอ้เป็นแห่งแรกด้วยแล้วนึกยังไงถึงมาตั้งบริษัทอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกแห่งแรกด้วยครับผม
ค่ะจริงๆก็ต้องบอกอาจารย์อู๋ก่อนเลยเนาะว่าอาจารย์ปูเนี่ยก็คือจบวิศวะเนาะแล้วก็มี background เนี่ยที่เกี่ยวกับ Sales Engineer ตั้งแต่เรียนจบก็ขายมาโดยตลอดเลยค่ะพอโตขึ้นมาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาประสบการณ์เราพร้อมเพื่อที่จะมาแบบให้ประโยชน์กับน้องๆ Sales Engineer ในวงการของ Sales Engineer ได้ก็เลยเริ่มทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
หน้าที่หลักของ Sales Engineer นี่คืออะไรครับผม
โอเค Sales ก็คือขายใช่ไหมคะ เหมือนพนักงานขาย แต่บวกกับ Engineer Engineer ก็คือคนที่มีความรู้ทางด้านเทคนิครวมกันคือเซลล์ที่ขายของที่ต้องใช้เทคนิคเอาอย่างนี้เดียวค่ะ แล้วของอะไรบ้างก็คือของเนี่ยจะเป็นสินค้า Product ทั้งเป็นสินค้าอุตสาหกรรมหรือว่าบริการก็ได้นะคะ แล้วไปขายใครบ้างก็อย่างเช่นในโรงงานอุตสาหกรรม End User Developer วิ่ง Consult วิ่ง Designer หรือว่ามาวิ่งที่เป็น Main Contractor หรือผู้รับเหมา อันนี้ค่ะก็จะเรียกว่า Sales Engineer ค่ะอาจารย์
อ๋อแล้วอาจารย์ปูบอกว่าเปิดที่นี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย และอาจารย์เอาประสบการณ์อย่างไรครับ ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้เซลล์สามารถเพิ่มยอดขายได้แบบสุดๆเลยครับผม
ค่ะก็คือประสบการณ์ของตัวเองอย่างที่บอกเรียนอาจารย์อู๋ไปเบื้องต้นนะคะเพราะว่า 20 กว่าปีอาจารย์ปูก็เป็น Sales Engineer มาโดยตลอดเลยค่ะแล้วก็เรารู้ว่า framework ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็อยากจะเอาตรงนั้นแหละที่มาถ่ายทอดค่ะ
แล้วจากที่ผมเข้ามาดูบริษัทของอาจารย์ปูที่ให้มาดูก่อนเลยเห็นทำงานแบบเป็นทีมมากๆนะครับ อาจารย์มีการสนับสนุนทีมอย่างไรครับ ให้เขารู้สึกว่าไม่ท้อแท้ต่ออุปสรรคครับผม
อย่างแรกเลยนะคะ mindset ที่ให้กับทีมจะต้องมีว่าถ้าเราทำงานอย่างเป็นทีมเนี่ยมันจะไปได้ไกล กว่าที่ทำคนเดียว เพราะฉะนั้นพอได้
อืม
mindset ตรงนี้ทุกคนโอเครู้แล้วว่าเราจะไม่เป็น one man show เนาะก็จะทำงานกันเป็นทีม แล้วก็ผลลัพธ์มันก็จะได้มากกว่าที่ทำคนเดียวอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทีมงานเรามี
อืม
mindset ตรงนี้มันก็จะสามารถทำให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยาก คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยอะค่ะอาจารย์โอ ลงมือทำตามด้วยเรามาจะมา feedback กันอีกทีหลังจากที่เราลงมือทำไปแล้วว่าอันนี้ work ไหมอันนี้ไม่ work ไหม strategy คือมีแค่นี้ค่ะ ให้ mindset ลงมือทำแล้วก็
อืม
get feedback ส่วนใหญ่ก็จะ work เนอะเพราะว่าเราจะมีการแบบเปรียบเทียบก่อนที่จะทำงานเป็นทีมเวิร์กกับหลังที่จะทำงานเป็นทีมเวิร์กผลลัพธ์ที่วัดได้เป็นตัวเลขมันคืออะไร
อืม
ทุกคนพอทุกคนเห็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอเค เห็นพ้องต้องกันว่ามันเปลี่ยนแปลงจริง output ที่ได้อะมันเยอะกว่าที่ทำคนเดียวจริง ๆ อันเนี้ย
แล้วในการที่เราจะไปเสนอให้กับลูกค้าเขาเชื่อใจเราได้อย่างไรครับที่อาจารย์ปูจะย้ำเสมอว่าเป็นบริษัทแห่งแรกของประเทศไทย
โอเค ก็จะเชื่อใจได้ยังไงเนาะจริงสมมติสำหรับคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย trust ในการเห็นเนี่ยสำคัญมาก จริง ๆ มันมีแค่ 3 อย่างเองอาจารย์อู๋ทราบไหมคะ
ครับผม
ในการที่แบบจะ build trust ได้อย่างรวดเร็วอะอย่างแรกก็คือ body language ภาษากายนี่แหละที่เราจะสื่อออกไปเป็นยังไงเนาะอย่างที่
อืม
2 ก็คือโทนกับน้ำเสียง เวลาที่เราพูด เวลาที่เรานำเสนองาน ส่วนที่3เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดแค่ 7%เองอะคือสิ่งที่เราสื่อสารออกไป
อืม
ถ้าเราไม่สามารถผ่าน body language ไม่สามารถผ่านน้ำเสียงโทนไปได้ไอสิ่งที่สื่อสารลงไปแค่ 7%เนี่ยไม่สามารถไปถึงลูกค้าแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นในการที่ build trust อย่างแรกเลย body language การยิ้ม การพูดแล้วมองหน้าสบตาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็น้ำเสียงที่เรามีความจริงใจขึ้นลงกับสิ่งที่สื่อเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะไปเซลล์เราจะไปขายอะไรต่างๆ ก็คือจะต้องมีค่ะ
อาจารย์ปูครับสมมติเราเห็นเลยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการสินค้าแบบนี้แต่ลูกค้าเขายังไม่รู้ตัวนะครับทีมเซลล์เขาจะแนะนำอย่างไรครับผม
ถ้าลูกค้าไม่รู้ตัวก็มีข้อดีนะคะ คือเราก็จะเป็นคนแรกที่เข้าไปแนะนำให้เขาอะรู้ตัวขึ้นมาว่าเขาจะต้องใช้อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อันดับแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือแบบ product knowledge คือเซลล์จะต้องรู้ก่อนว่า
อืม
product ที่เราขายเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะไปทำให้เขาตอบโจทย์ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้เขาแบบมีประโยชน์มากที่สุด นั่นแหละตอนนั้นแหละจะทำให้เขารู้ตัวว่าเฮ้ยเขาจะต้องการใช้อันนี้แหละจริงๆ โดยที่เราก็จะสามารถแนะนำให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
สมมติทีมเซลล์เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการเพิ่มยอดขายครับอาจารย์ปูจะแนะนำเขาอย่างไรครับว่าจะต้องเพิ่มยอดขายให้ได้ครับ
จริงๆแล้วอะค่ะคุณหนูยอดขายเนี่ยมันคือสิ่งที่แบบ ultimate goal ที่สุดใช่ไหมคะของบริษัทหรือว่าเซลล์ต้องการคือการเพิ่มยอดขาย แต่การจะไปถึงจุดนั้นอะมันมีโมดูลย่อยๆๆๆๆๆที่ประกอบกันและทำให้เพิ่มยอดขาย อย่างเช่นว่าคุณอู๋จะเดินไป เซเว่นหน้าปากซอยใช่ไหมคะอยู่ดีๆถ้าสมมตินึกว่าปิ้งจะเดินไปแบบให้ถึงเลยโดยการหลับตาจะสามารถไปได้ไหมคะ
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นการเดินไปเซเว่นแค่หน้าปากซอยจะต้องผ่านถนนผ่านซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากว่าจะไปจุดหมายตรงนั้นเช่นกันค่ะการเพิ่มยอดขายก็เหมือนกันเดินไปเซเว่นถ้าเปรียบเทียบง่ายๆใช่ไหมคะต้องผ่านซอยผ่านถนนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้ามถนนตรงนี้มันจะเป็นโมดูลย่อยๆที่ต้องประกอบกันเพื่อที่จะไปเพิ่มยอดขายเช่นอะไรบ้าง 1. การ present 2. การเข้าใจลูกค้า 3. การเข้าใจ sales process 4. การสื่อสาร 5. Product knowledge อย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็ 6. การตั้งเป้าหมายของเราที่จะไปเซเว่นที่จะไปเพิ่มยอดขายตรงนั้นซึ่งมันมีตรงนี้มีประกอบย่อยๆเพื่อจะไปเพิ่มยอดขายอีกอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ mindset อย่างนี้ค่ะว่ายอดขายอ่ะทุกคนต้องการแหละอยากจะเพิ่มได้แต่อยากจะให้กลับมาดูว่า basic background ของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ประกอบกันและจะสามารถทำให้เพิ่มยอดขายตรงนั้นเราก็ค่อยๆเติมมันไปทีละจุดพอครบหมดแล้วเมื่อไหร่ยอดขายก็สามารถเพิ่มได้แน่นอนค่ะ
คำว่า sales engineer นะครับจำเป็นต้องจบวิศวะไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะไม่จำเป็นเลยบางคนเนี่ยไม่ได้จบวิศวะแต่สามารถขายได้เก่งกว่าคนที่จบวิศวะอีกนะคะใช่ค่ะไม่จำเป็นเลยค่ะแต่แค่ว่าเราต้องรู้ในสิ่งที่เราขายประมาณ 80% ขึ้นไปเท่านั้นเองถ้าเราศึกษาได้รู้ในสิ่งที่เราขายได้เนี่ยไม่จำเป็นเลยค่ะส่วนใหญ่บริษัทหลายที่ก็จะมีการอบรม Product Knowledge ให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ Product Training สำคัญที่จะต้องมีค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันหรือว่าเห็นเป็นรูปเป็นภาพเดียวกันเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกัน same picture same destination การพูดคุยการประชุมมันก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะเราอาจจะไม่ต้องประชุมแบบยาวก็ได้เนาะแต่ประชุมแบบที่มันได้ใจความแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดสั้นๆแต่บ่อยๆอันนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
อาจารย์ปูครับถามหน่อยครับมันต้องมีแน่นอนเราต้องเจอปัญหาแน่นอนอาจารย์ปูแก้ไขปัญหาอย่างไรครับช่วยยกตัวอย่างหน่อยครับผม
โอ้ถ้าปัญหาเนี่ยมีเนี่ยแสดงว่าเรามาทำให้เราฝึกอะค่ะอันไหนที่ไม่มีปัญหาเลยจะทำให้เราแบบเหมือนไม่ได้พัฒนาตัวค่ะถ้าเราคิดแค่นี้เราจะอยากเจอปัญหาเลยตลอดไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็สามารถทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะการแก้ปัญหาเนี่ยเราก็มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราจะเจอปัญหาเราก็เหมือนกับทำให้เราพัฒนาตัวอยากคิดอย่างนี้มากกว่าใช่ค่ะแต่ว่าแก้อย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับปัญหานั้นๆเนาะว่าเราเจอยังไงบ้างจากประสบการณ์เราแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเราเคยมีปัญหานี้มาก่อนเราจะพัฒนายังไงหรือเราอาจจะแบบถาม mentor ถามผู้รู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเราแม้กระทั่งการแบบ searching ต่างๆในอินเทอร์เน็ตใน AI ก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นมาแก้ปัญหาได้ค่ะ
อาจารย์ปูครับช่วยฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่เริ่มต้นอยากจะทำธุรกิจหรือมาเป็นทีมขายเนี่ยแต่กลัวมั่งคนรอบข้างดูถูกว่าอย่างงู้นอย่างเงี้ยครับอาจารย์ปูจะแนะนำเขาอย่างไรครับผม
โอเคก็ถ้าเริ่มต้นเลยสำหรับคนที่อยากมา ขายก่อนเนาะ
ครับผม
ก่อนที่จะไปทำธุรกิจอยากมาขายก่อนลงมือทำเลยเซลล์เนี่ย sales engineer หรือว่าเซลล์เนี่ยคือคนที่เป็นตัวแทนของบริษัทแล้วก็ถูกส่งมาอยู่หน้าลูกค้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนที่แบบเหมือนดีที่สุดอะที่บริษัทส่งไปแต่ถ้าเราไม่กล้าทำอะไรเลยเรากลัวแบบล้มเหลวทุกอย่างเลยเสร็จแล้วพอไปอยู่ตรงหน้าลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่มั่นใจที่สุดเพราะฉะนั้นการที่ลงมือทำลุยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดในการที่จะประสบความสำเร็จเนาะแต่ถ้าไม่ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่เท่ากับศูนย์นะคะอาจารย์อูถือว่าติดลบด้วยติดลบทางเวลาคือเวลาเดินไปเรื่อยแต่เราไม่ทำอะไรเลยเนาะอันนี้สำหรับคนที่แบบอยากเป็นเซลล์ก็อยากจะบอกว่าลงมือทำเลยค่ะแล้วก็ออกไปขายเลยส่วนสำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันค่ะอาจจะเป็นภาพที่มันใหญ่ขึ้นมาเนาะแต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราต้องทำก่อนถ้าเกิดเราไม่เคยลงมือทำมาก่อนไม่เคยขายเราจะมาเริ่มธุรกิจเนี่ยมันจะมองไม่เห็นละรอบด้านแล้วว่าโอเคคนเขาทำยังไงมีปัญหาอะไรบ้างมีจุดอะไรบ้างที่เราจะต้องระวังเพราะฉะนั้นหลักสำคัญอย่างเดียวเลยคือลงมือทำอะคิดแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ
ลงมือทำนะครับคิดก่อนแล้วก็ลงมือทำอย่างที่อาจารย์ปูว่านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปูมากเลยครับเป็นยังไงครับเนื้อหาสาระที่สำคัญเนี่ยได้แรงบันดาลใจสุดๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับผม นะครับเนื้อหาสาระของอาจารย์ปูที่ได้ถ่ายทอดแรงบันดาลใจต่างๆถ่ายทอดประสบการณ์ดีงามต่างๆเราก็สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือเรื่องราวในการทำธุรกิจก็ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย